อำเภอพร้าวตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของจังหวัดเชียงใหม่ มีพื้นที่ประมาณ 1,148 ตารางกิโลเมตร ลักษณะภูมิประเทศทอดยาวจากด้านเหนือลงมาทางตอนใต้ แม้ถูกโอบด้วยทิวเขาสูงสลับซับซ้อน และมีพื้นที่ส่วนใหญ่เป็นป่าไม้ แต่วิถีชีวิตของผู้คนก็ล้วนมีความต้องการความมั่นคงทางพลังงาน เพื่อยกระดับคุณภาพชีวิตไม่ต่างจากชุมชนทั่วไป โดยเฉพาะเสถียรภาพการด้านไฟฟ้า ซึ่งเป็นปัจจัยสำคัญในการดำเนินชีวิตและพัฒนาเศรษฐกิจท้องถิ่น เพื่อจัดจำหน่ายกระแสไฟฟ้าให้มีความเพียงพอต่อความต้องการ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้เตรียมแหล่งจ่ายให้พื้นที่จำนวน 4 สถานีไฟฟ้า ทั้งจากอำเภอแม่ริม อำเภอเชียงดาว อำเภอแม่แตง จังหวัดเชียงใหม่ และอำเภอเวียงป่าเป้า จังหวัดเชียงราย โหลดส่วนใหญ่ของที่นี่จึงอยู่ปลายสายจำหน่าย แม้สถานีไฟฟ้าเวียงป่าเป้าที่อยู่ใกล้อำเภอพร้าวมากที่สุด ก็ยังมีระยะทางจ่ายไฟผ่านป่าเขากว่า 60 กิโลเมตร โดยอาศัยอุปกรณ์ Automatic Voltage Regulator หรือ AVR เพื่อรักษาระดับแรงดันไฟฟ้า เมื่อเกิดเหตุขัดข้อง จึงต้องใช้เวลานานในการค้นหาสาเหตุ และถ่ายเทโหลดไปรับไฟจากแหล่งจ่ายไฟฟ้าสำรอง ในสภาวะฉุกเฉิน แรงดันไฟฟ้าจะต่ำกว่ามาตรฐานการให้บริการ ส่งผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของชุมชนเรื่อยมา ในช่วงปี 2561 ถึงปี 2564 ที่นี่เกิดปัญหากระแสไฟฟ้าขัดข้องบ่อยครั้ง แม้สถิติเหตุไฟฟ้าดับที่เกิดขึ้น จะยังคงมีค่าดัชนีอยู่ในเกณฑ์มาตรฐานความเชื่อถือได้ของระบบไฟฟ้า แต่ด้วยความห่วงใยผลกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชน และเพื่อรักษามาตรฐานความเชื่อมั่นของระบบไฟฟ้าในอำเภอพร้าว ทำให้การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค ส่วนราชการและผู้นำชุมชน ต้องหารือร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาดังกล่าวโดยเร่งด่วน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจึงเร่งดำเนินการศึกษาหาเทคโนโลยีที่ทันสมัย มาเป็นแนวทางการแก้ไขปัญหาอย่างเหมาะสม รวดเร็ว และคำนึงถึงประโยชน์ของพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป็นสำคัญ โดยได้จัดทำแผนงานศึกษาความเป็นไปได้ของโครงการ หรือ Feasibility Study ก่อนจะได้ข้อสรุปว่า จากลักษณะภูมิประเทศที่ล้อมรอบด้วยภูเขาสูงชัน ทำให้การพัฒนาระบบไฟฟ้าด้วยวิธีการปักเสา พาดสาย ทำได้ยาก ในขณะที่การติดตั้งระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่ หรือ BESS สามารถดำเนินการได้ทันทีบนพื้นที่ของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคอำเภอพร้าว การติดตั้งระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่ เป็นเทคโนโลยีที่สามารถรองรับการจ่ายไฟในสภาวะฉุกเฉิน ทั้งตัวเมืองอำเภอพร้าวได้กว่า 2 ชั่วโมง สอดคล้องกับสถิติไฟฟ้าดับที่เคยเกิดขึ้น โดยเลือกใช้ขนาดติดตั้งกว่า 4 เมกะวัตต์อเวอร์ ซึ่งเป็นวิธีแก้ปัญหาที่รวดเร็วที่สุดเพื่อบรรเทาความเดือดร้อนให้กับพี่น้องประชาชน หลักการทำงานของระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่เป็นดังนี้ กระแสไฟฟ้าจากแบตเตอรี่จะถูกส่งไปยัง Power Conditioning System หรือ PCS ซึ่ง PCS นี้มีหน้าที่แปลงกระแสไฟฟ้า โดยรักษาระดับแรงดันในระบบไฟฟ้า และส่งผ่านกระแสไฟฟ้าไปยังหม้อแปลงไฟฟ้า และรีคอสเซอร์ เชื่อมโยงกับระบบจำหน่าย 22 กิโลโวลต์ เพื่อจ่ายกระแสไฟฟ้าไปให้กับพี่น้องประชาชน ในส่วนของการติดตามสถานะการทำงานของอุปกรณ์ในระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่ หรือ BESS สามารถติดตามได้ผ่านห้องควบคุมบริหารจัดการแบตเตอรี่ หรือ Monitoring and Control Room ที่สำนักงานการไฟฟ้าอำเภอพร้าว และยังสามารถควบคุมและสั่งการได้ที่ศูนย์ควบคุมการไฟฟ้าเขต 1 ภาคเหนือ จังหวัดเชียงใหม่ ผ่านระบบควบคุมการไฟฟ้าระยะไกลหรือ SCADA เมื่อเกิดเหตุไฟฟ้าดับในพื้นที่อำเภอพร้าว ระบบ SCADA จะดำเนินการจำกัดขอบเขตพื้นที่การจ่ายไฟ พร้อมทั้งสั่งการระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่ เพื่อจ่ายไฟให้ตัวเมืองพร้าวอย่างรวดเร็ว เพื่อให้เจ้าหน้าที่มีเวลาเดินทางไปแก้ไขซ่อมแซมจุดเกิดเหตุโดยไม่ส่งผลกระทบต่อพี่น้องประชาชน นอกจากนี้ระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่ยังมีฟังก์ชัน Voltage Regulation ช่วยรักษาระดับแรงดันไฟฟ้าในพื้นที่ให้อยู่ในมาตรฐานการให้บริการ พร้อมฟังก์ชัน Peak Shaving ที่ช่วยบริหารจัดการการจ่ายไฟตามความต้องการพลังงานไฟฟ้าสูงสุด ซึ่งยังมีส่วนช่วยลดการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากเชื้อเพลิงที่ใช้ผลิตพลังงานไฟฟ้าแบบดั้งเดิมได้อีกด้วย ด้วยภารกิจหลักในการจัดหาให้บริการพลังงานไฟฟ้าที่มีประสิทธิภาพ มีความรับผิดชอบต่อสังคม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ และสิ่งแวดล้อมอย่างยั่งยืน การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคคาดหวังว่า โครงการระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่จะเป็นประโยชน์ต่อประชาชนในพื้นที่อำเภอพร้าว จังหวัดเชียงใหม่ กว่า 2,124 ครัวเรือน ช่วยแก้ไขปัญหาไฟฟ้าดับและคุณภาพไฟฟ้าได้อย่างมั่นคงและยั่งยืน โครงการนี้ยังเป็นต้นแบบการสร้างความมั่นคงของระบบไฟฟ้าในพื้นที่ห่างไกล ให้มีพลังงานไฟฟ้าที่มีคุณภาพและเพียงพอต่อความต้องการ ส่งเสริมการพัฒนาระบบกักเก็บพลังงานแบตเตอรี่ เพื่อรองรับพลังงานทดแทนในท้องถิ่นที่มีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง อีกทั้งยังเป็นการแก้ปัญหาให้พี่น้องประชาชนอย่างรวดเร็วและเหมาะสมกับสภาพภูมิประเทศ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มุ่งมั่นแก้ปัญหาความเดือดร้อนให้กับประชาชนในพื้นที่ห่างไกล ด้วยการนำเทคโนโลยีสมัยใหม่ที่มีความมั่นคง ปลอดภัย และเชื่อถือได้มาประยุกต์ใช้งาน เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต เศรษฐกิจ และสังคมไทยอย่างยั่งยืน